เรามันสบายอยู่แล้ว เพราะว่าเราเปิด เดี๋ยวทำไมมันแบบวูบลง เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน Hi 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 วันนี้พบกับพี่เน็ตกินอะไร ในที่สุดเราก็มีวิดีโอเปิดคลิปแล้วเรียบร้อย สำหรับวันนี้เป็นเมนู น่าจะรู้แหละ เพราะว่าดูตรงปกคลิปนะคะ ก็คือผัดกะเพราหมูสับ เมนู common เมนูธรรมดาสามัญมาก แล้วข้างนอกก็คือฝนตก เดี๋ยวจะขออนุญาตพากย์ทับไปเลยเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้วันจันทร์ วันจันทร์แล้ว ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรเลย คือฉันกำลังหายไข้ ไม่หายไอ ยังไม่หายร้อย ขออภัยในเสียงที่แบบแหบแห้งด้วยนะจ๊ะทุกคน <laughs> เสียงไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าว่าผัดกะเพราเกิดมาได้ยังไง ทำไมทุกคนถึงเรียกน้องว่าอาหารสิ้นคิด ไม่เห็นสิ้นคิดเลยสักหน่อยจะชอบมันนะคะ อ่ะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆที่คนทำตัวใหญ่มากนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าผัดกะเพราจะเป็นยังไง ตำนานของผัดกะเพราจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า ก่อนจะไปทำสิ่งแรก first thing เด็ดใบกะเพรากันก่อนจ้าพี่สาวชาวเน็ต นี่นะจ๊ะสีเหลืองสดใส จริงๆคือข้างหลังอะรกมาก พี่สาวเจ็บคอไม่ไหวตอนนี้ ข้างนอกก็ฝนตกนะคะ ไม่รู้ได้ยินเสียงดิฉันไหมแล้วดิฉันก็เจ็บคอโอ้วุ่นวายมาก ว้ายเดี๋ยวเราเด็ดก่อนแล้วเราค่อยไปล้าง น่าจะดีนะจ๊ะนี่จ้ะ แชะ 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 นี่ โอ้ยไม่ได้เด็ดเลยแป๊บนึงนะ อุ้ยมันนี่ไปซื้อมานะจ๊ะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะจ๊ะ นี่เด็ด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  เด็ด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 แล้วฉันทำหลายอย่างมากเมื่อกี้คือ แมงมุมตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้จริงทุกคนไม่ได้แบบโอเวอร์น่าอัว น่าอัวนะจ๊ะแมงมุมน่าอัว เสียงแหบมากที่สา เดี๋ยวไปดูตอนไอคนนี้เสร็จนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพี่สาวชาวเน็ตจะหาว่าดิฉันนะคะไม่ล้างผักนะคะ ดิฉันต้องล้างผักนะคะเพื่อพดุงความยุติธรรมต้องใบกะเพรานะคะ เพื่อพดุงความยุติธรรมให้คุณกะเพรานะคะ เดี๋ยวคุณกะเพราจะโดน ability นะคะว่าไม่เห็นล้างเลยนะคะ นี่นะคะ ฉันล้างแล้วนะคะ พดุงความยุติธรรมให้คุณกระเพรานะคะ ดิฉันขออนุญาตแกะกระเทียมนะคะ ไปใส่กระเทียมลงไป ที่อัดต้นคลิปมานะคะ ตัดมาตรงนี้เลยก็ได้ ก่อนหน้านี้นะคะที่ฉันเคยทำแบบปั่นแล้วแต่รสชาติมันไม่เลิศ รสชาติมัน เรียกว่าอะไร แมกนิคอลเกินไปนะคะ แต่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรเลย เมนูนี้ทำง่ายๆสไตล์เรา เมื่อกี้พริกล้างแล้วนะคะพริกล้างแล้ว ของความยุติธรรมให้พริกก่อน หนึ่งค่ะ อันนี้ก็ส่งตรงมาจาก คนสวยนะคะ ก็คือแม่นั่นเอง โอ้ยโอ้ย เสียงแหบนะคะเนี่ย น้ำมันจากน้ำมันคอหมูย่าง
ส่วนขั้นตอนตอนนี้เราจะมาพากย์กันก่อน ก็คือจะมาเล่าถึงตำนานของผัดกะเพรา ตำนานผัดกะเพราอ่ะจริงๆคือไม่มีเรื่องราวที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย แต่มีแค่การสันนิษฐานมาจากหลากหลายช่องทาง ทั้งในเรื่องวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยผัดกะเพราได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติที่สะท้อนความเป็นไทยได้มากที่สุด โดยที่มาของผัดกะเพราเนี่ยมันที่เขาสันนิษฐานจะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างก็คือ 1 คือรากฐานจะมาจากอาหารจีน โดยมีการคาดว่าผัดกะเพรามีต้นแบบมาจากการผัดสไตล์จีน ที่มาผสมผสานกับสมุนไพรโดยเฉพาะใบกะเพราที่มีกลิ่นฉุน คนไทยจึงนำมาประยุกต์ให้เข้ากับ วัตถุดิบอย่างเช่นพวกหมูพวกไก่หมูวัว แล้วที่มาอันที่สองอ่ะก็คือความเชื่อด้านศาสนาและสมุนไพรกะเพราเป็นสมุนไพรที่มีบทบาท ทางศาสนาอินเดียแล้วก็ฮินดู โดยเฉพาะประเทศในอินเดียใบกะเพราถือว่าเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าช่วยขับไล่ภูตผีแล้วก็โชคร้าย และก็อย่างที่สามความเป็นมาที่จะเป็นไปได้ของผัดกะเพราประเทศไทยก็คืออาหารกู้ชีพของคนไทยเพราะว่าผัดกะเพราถูกยกเป็นอาหารกู้ชีพเพราะเมื่อไม่รู้จะกินอะไรคนไทยมักจะตอบว่าขอข้าวกะเพราไข่ดาว ด้วย <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความง่ายในการทำก็คือรสชาติมันเข้มข้นแล้วก็กินกับข้าวแล้วก็อร่อยในทุกๆมื้อผัดกะเพราก็เลยเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมือง แต่ในคลิปที่ใส่นี่คือจะเป็นใบกะเพรา แดงเพราะว่าใบกะเพราแดงจะมีกลิ่นที่หอมมากกว่า แล้วก็กลิ่นความเผ็ด มากกว่าใบกะเพราขาว ใช่แต่ว่าเราจะผัดแบบไม่ใส่ถั่วฝักยาวไม่ใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ ไม่ใส่หอมใหญ่เพราะรู้สึกว่ามันผิดบาปมากๆนี่เดี๋ยวก็จะถึง section ที่จะเสร็จแล้ว เดี๋ยว story เรื่องเล่าหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูแล้ววันนี้ไปดูการชิมอาหารก่อนนะคะ
ได้แล้วดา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  เสร็จแล้ว รอพี่เน็ตกินเด้อมาแล้วได้กินแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เน็ตกินอะไรเป็นผัดกะเพรานี่ให้ดูใกล้ๆว้าว
ว้าว น่ากินมากเลยครับ
อ่ะ
ชิมหน่อยสิ
ให้พี่เน็ตกิน แต่พี่เน็ตแอบซิมไปแล้ว
อืม
โอ้ยโตะโลกเหมือนกันนี่อ่ะ
อืม
อร
อืม่
อย
อร่อย
อร่อย
ไปกินแล้วครับทุกคน
ไปกินเลย ไปกินแล้ว
บ๊ายบาย
Happy Every Meal นะคะฝากด้วยรายการพี่เน็ตกินอะไรใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เปิดแจ้งเตือนก็ได้ทุกวันนี้เราจะมีคลิปมาอัพแล้ว
<laughs>
ทุกวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์ ใช่
ทายกันว่าเป็นคลิปอะไร
ใช่อย่าลืมกดติดตามนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย